วันที่12เดือน12ปี67ครั้งที่21บัตรนี้วันที่12เดือนธันวาคมพศ2567เป็นวันที่21ที่ข้าพเจ้านางสาวพนิตาโพคินวิจิต ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจริยบูชาแดค่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจ,จดจอ่อในอัขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทินสะมันตาจักกวาเลสุอัตตาคัดฉันตุเวทเทตาวา สัตธรรมมังมุนิตลาชัสสะสุนันตุสักโคสักขโมคขทังสักเคกาเมจารูปเปคิลิสิขาระตะเตจันตะลิเคมิมาเนทีเปรเัเถจกคาเมตารุวะนักขะหาเนเคหาวัตุมหิเคเตภูมมาจายันตุเทวาชาละทะละวิสเมยัขะขันทัพพระนาคา ติดฐันตาสันติเกยังมุนิวระวะจนงสา,า,โรรสา,าโทโวเมสุนันตุธรรมะสาวะนาโารอายมพะทันตาธรรมะสาวะนาโารอายมพะทันตาธรรมะสาวะนาคารอายมพะทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธรรสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธสะ พุทธังสรนังขจฉามิทำมังสรนังขจฉามิสังคังสรนังขจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรนังขจฉามิทุติยัมปิทำมังสรนังขจฉามิทุติยัมปิสังคังสรนังขจฉามิตติยัมปิพุทธังสรนังขจฉามิตติยัมปิทำมังสรนังขจฉามิตติยัมปีสังคังสระนังขจฉามิ นติเมสรนังอัญงพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสถิเมหตุสัพพทานติเมสรนังอัญงธรรมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสถิเมหตุสัพพทานติเมสรนังอัญงสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสถิเมหตุสัพพาเอวัมเมสุตังเอกังสามยังภะคะวา สกเกสุวิหาราติกปิละวัตถุสมิงมหาวะเนมหาตาพิขุสังเคนะสัตทิงปัญจะมะเตหิพิขุสเตหิสเพเหวะอารันเฮเตติทาศาหิจโลกาจโลกะ ทาตูหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติพัควันตังทัศนายะพิกขุสังคันจะอัทโขจะตุนนางสุดทาวาสากายิกานางเทวานังเอตัสะโหสะอายังโขพัควาสกเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิงมหาวะเนมหัตาพิกขุสังเคนะสิททิง ปัญจมตเตหิพิกขุสเตหิสเพเหววอารันเหตหันเตหิทัสหิจโลกะาทาตุหิเทวตาเยพุยเยนาสันนิปะตะตาโหติภะคะวันตังทัสสนายะพิกขุสังคันใจยันนูณะมายมปีเยนะภะคะวาเตนุปสังกะเมยามะอุปปสังกามิตาวาภะคะวะโตสันติเกปเจกะคาถาภาเสยามาติอ ขตาเทวตาเสยยะถาปินามภะระวาปุริโสสัมมิชิตังวาพาหังปาษาเลยยะปะาษาลิตังวาพาหังสัมมิเฉยยะเอวาเมวาสุทธาวาเสสุเทเวสุ อัตตาหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอาทะโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตาวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมัมตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกีมังคาทาังอภาเสี มหาสามาโยปะวะนัสมิงเทวกายาสะมาคาตาอาคาตามหะอิมังธรรมะสมยังทักขิตาเยวะอป,ปร,ะราชิตะสังคันติอาทโขอปาราเทวตาภคะวโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตันตราภิกโวสามาทาหะถังสูงจิตตังอัตโนอุชุกมะมังสุสารถีวะเนตานิขะเหตวา อินทริยานิลักขันติปันทิตาติอัทโขอปาร,ราเท е วตาภคะวโตสันติเกอีมังคาทาังอภาสิเฉตวาคีลงังเฉตวาบรลีคังอินทะคีลังโอหาัสาจามัตเนชาเตจารันติสุทธาวิมราราจักขุมทาสุทันตาสุสูนาคาติอัทโขอปาร,ราเท е วตาภคะวโตสันติเกอิมังคาทาังอภาสิเยเกจิพุทธังสระานาังคตาสี นาเตคามิสันติอปายาภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวากายังปะริปุเรสันติติอัทโขพะควาภิกขุอมันเตติเยปุเยนะพิกเ,เวทัส,สัสโลกะทาตูสุเทวตาสันนิปฏิตาโหติตะถาคาตังทาสาัสสะนายาพิกขูสังคันจะเยปิเตพิกเวอเหสุงอตีตามัทานานัารหันโตสัมมาสัมพุทธา เอตัมปิพักวันตานางเอตปะระมาเยวะเทว,ทวตาสันนิปฏิตาอาเหสูงเสยยาถาปิไมหังเอตะรัหิเยปิเตภิกเววะพระวิสันติอนาคาตามัทานานอารหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพักวันตานางเอตาระรไม เยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตารหิอาจิขิสามิพิขเวเทวกายานังนามานิกิตตยิสามิพิขเวเทวกายานังนามานิเทศิสามิพิขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกังมะนะสิกโรธาาสิตสามิติ เอวัมพันเตติโขเตพิกขูพขัควะโตปัจัดโสสูงพัควะเอตาทาวะโจทัโวจะสิโลกะมนุษกสามิยะถาภุมมาตัดตัทสิตาเยสิตาคิริคภะรังปะหิตาตาสมาหิตาปุถูสีหาวะสัตลีนาโลมาหังสาพิสัมพุโน โอทาตามะนะสาพสุทสุธาวิปสัสสนะมะนาวิราพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกะปิละวัทเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกส,สเนระเตเทวากายะอภิกันตาเตวิชินานาถาวิคโวเตจะอาตัปมกรุงสุตวาพุทธศาสสาสนางังเตสัมปาตุระหุยานางังอามนุสานาทสนงังอัเปเกสตัง มัททักขุงสหัสสังอถาสัตริงสะตังเอเกสหัสสานังอมนุษณาณมัทสุ อเปเกนันตามัททักขุงที่สาสัพ,พาพุ้ดาอาหุงตันจาสสพพังอภิญญายะวะวคะิตวานะจักขุมาตะโตอามันตะยิสัถาสาวเกศาสเนละเตเทวากายอาอภิกันตาเตวิชานาถาภิขวโเยโวหังกิตะยิสามิทิราหิอนุปุปโสสัตสหสาวะยัขาภุมมากะปิละวัตฏ ละวัฒวาอิทิมันโตชุต as ิมันโตวันนาวันโตยะสัส uh ีโนโมทามานาอภิกามุงพ ah ิกข ah ูนังสมิติงวานังชะสะหัสสาเหมะวตะยักขานานัตะวันน as ิโนอิทธิมันโตชุต uh ิมันโตวันนาวันโตยะสัสีโนโมทามานาอภิกามุงพิกขูนังสมิติงวานัง สาตาคิราติสาหัสสายักขานานตะวันนิโนอิธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัตสินโมทามานาอภิกามุงพิขูนังสมิติงวนังอิเจเตโลลาสะสหัสสายักขานานตะวันนิโนอิธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัตสินโน โมทามานาอภิกามงพิขูนังสมิติงวะนงังเวสามิตาปัญจสตายักขานานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสัสิโนโมทามานาอภิกามงพิขูนังสมิติงวะนงังกุมพิโรราชคหะหิโกเวปุละสะนิเวสนังพินโยนางสาตัตตะสะหัสสังยักขานางปะยิลูปาสติ กุมพิโรราชาคหิโกโสโปาคาสมิติงวนางปุริมันจะที่สังราชาทาตารตโถภาษาสติคันทัพพานางอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิดตสาพระหวุอินทานามามหภพราอิตทิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยาสัตสิโนโมทามานาอภิกามุงพิกขูนางสมิติงวนางทักขินันจะที่สังราชาวิรุลาโหตับภษาสติ กุมพันธานางอธิปฏิมหาราชายศัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทานามามหพภะราอิติมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงพิกขูนางสมิติงวะนางปัจจิมันจะที่สั่งราชาวิรูปโขภาษาสตินาคานางอธิปฏิมหาราชายศัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหะโวอินทานามามหพภะราอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสัสสิโน โมทามานาอภิกรรมมงพิขูนางสมิติงวะนางอุตตะรันจะที่สังราชากุเวรรตปะสาสติยักษ์ขานางอธิปติมหาราชายศศสสิโสปุตตปิตสาพะหะวอินทานามามหัพราอิทิมันโตชุติมันโตว,ว,นวันนวันโตยศส,สิโนโมทามานาอภิกรรมมงพิขูนางสมิติงวะนางปุริมะ ทิสังทาตารัตโถทักคีเนนะวิรุหโกปัจฉิเมนะวิรูปคโคกุเวรุอุตรังทิสังจัตาโรเตมหาราชาสามันตาจตุโรทิสาทัตทันละมาณาอัตถังสุวเนกาปิลวัฒเวเตสังมายาวิโนโทาสาอากูวัตจะนิกาสทามายากุเลนทุเวเตนทุวิ ตูจวิตุโตสหะจันทนโนกามาเสโถจะกินนุขันทุนิขันทุจะปนาโทโอปมันโยจะเทวสุตจะมาตาตาริจิตเตเสโนจะคันทพนณโรราชาชนโพสโพอาคูบัญจสิขโขเจวติมพระรูสุริยะวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทภาสหาราช ชุภิโมทมามนาอภิกามุงพิขูนังสมิติงวะนงังอัธาภูณภะสานาคาเวสสาลาสหาตัดชกากัมพะลัศตะราอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทตารัฐาจะอาคูนาคายัสาสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวะนงัง เยนาคาราเชสหาสาหารันติทิพาธิชาปัิีวิสุทธจัคขูเวหายาสาเตวะณัมชาปัตตาจิตราสุปนาอิติเตชะนามังอาภายันตา,านาคาราชานณมาสิอุปปันนโต เขมามากาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวะหยันตานาคาสุปันาสารณะมะกังสุพุทธังชิตาวะชิรหัตเถนะสมุทังอะสุราสิพาตโรวาสัตวัสเตตอิทิมันโตยัสสิโนการลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคาสาเวปะจิตติสุจิติจะปหาราโทนะมูจีสาหะสะตันจะพระ ริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาพาริงเสนางราหุพัทธะมุปาขมุงสามโยธานิพัทันเตพิกขูนางสมิติงวะนางอาปาอาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวาโย ο, ตะคาทะมุงวรุณาวรุณาเทวาสโมยะสะสาสาหาเมตตากรุณา กายิกาอาคูเทวยสาสัสสิโนทัเสเตทัาสาทากายาสัพเพนานาตะวันนิโนอิทิมัโตชุติมันโตวน,นาวันโตยสัสสิโนโมธามานาอภิการมุงพิขุยนางสมิติงวนางเวณนทูจะเทวาสหะลีจะอาสมาจะทุเวยะมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทามาคูปุรคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรคิตา นักขัดตานี้ปุรคิตวาอาคูมันทะพระาราหกาวสูนางวัโวเศโถสโกูปาคาปุรินทะโททะเสเตท,ทสาทากายาสัพเพนานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมัตววนาวันโตยาสัตสีโนโมทามาาอาภิกามงพิขูนางสมิติงวะนางอัฐา,าคูสหภูเทวาชาระมักคิสิขาลิวะ อะริากาจะโรชาจะอุปมาปุปพพะนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอะเนชกามสูเลยยะลุจิลาอาคูอาคูวะ วาสะวะเนสิโนทาเสเตทาสาทากายาสเพนานตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยัสาสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขนางสมิติงวานังสามานามหาสมานามานุสามานุสุดตมาขิตทาปะทุปะทูสิกาอาคูอาคูมโนปะทูสิกาอัถาคูฮัลัโยเทวาเยจะรลหิตาวาสิโนปารัก คามหาปารคาอาคูเทวยาสัสีโนท่าเสเตทสาธากายาสเพมาณตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัสสีโนโมทามานาอภิกามงพิขูนางสมิติงวานาังสุกกากรุมหาอารุณาอาคูเวคานาสาสหะโอทาตาาักไยหาปามโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสัทธามัตาหาระคชามิสกาจายะยาสัตสีโน ทานะายังอาคาปชุนุโนโยทิสาอภิวัตติทเศเตทัสาธากายาสัพเพนานตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันะวันโตยาสัสิโนโมทามานาอภิกามงพิกขูนางสมิติงวนางเขมิยาตุสิตายามากัฏากาจะยาสัสิโนสัมพิตการามะเศษถาโชตินามาจะอสาวา นิมมานะรารติโนอาคูอัถาคูปะระนิมมิตาทัศเศเตทะสาทากายาสาเพนานาัตตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันวนาวันโตยสัจสิโนโมทามานาะอภิกามุงพิขูนังสมิติงวะนงังสัตเถตเทเตาวานิกายาสาเพนานาัตตะวันิโนนามณะวเยนะอาคันฉงเยจันเยทัทิสาสหะ ปวุทธาชาติมัคคีรังโอขติน,นะมะนาสวังทักเขโมคาตารังนาคัางจันทังวะอาสิตาติตังสุพมมาปารามัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสัสนางกุมารโรตโิโสจาโสปาคาสมิติงวะนางสหัสพมมะโลกานางมหาพมมาพิติถติอุปปันโนชุติมโตพิสมากายุยายาสิโส <c oughs> ห้าเศรษฐะอิสราอาคูปัญเจกะวะสวัตติโนเตสัจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเอตะสัพเพอภิกกันเตสินเทเทเวสพพมะเกมาราเสนาภิกามิปันสะกันหัสะมันทิยังเอตะคันหาท้าพันทาท้าลาเคนะพันธมัตถุโวสัมันตาปริวาเลทะมาโวมุลจินทะโกจินางอิติ ตถามาหาเสโนกันหาเสนัางอเปยสยิปานินาตาระมัสหจระสะลังกตาวานะเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตถาโสปัญจุทาวติสังกุโทอาชยังวะ เสตันจะสับพังอภินยายะเพาะว่าขิตวานะจะคุมาตตโตอมันตยสิสัทธาสาวเกศาสเนระเตมารัเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกวโวเตจะอาจตับปะมะก,กรุงสุตวะพุทธศาสาสานังวีตาราเคหิปากามงุง เนสังโรมัมปีอินชยุงสเพวิชิตตังคามาภะยาติตายาสาัสสินโนโมทันติสหภูเตหิภาสาวกาเตชะนุสุตาติ